สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับมิจฉาชีพ ขอเริ่มเรื่องเลยละกันเนาะเรามองว่าเรื่องมิจฉาชีพอะค่ะมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนบนโลกนี้ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามนะคะมาอยู่ต่างประเทศ คือแค่ไม่กี่วันเลย ที่เราได้มาอยู่ต่างประเทศได้มาอยู่สกอตแลนด์นะคะ เราก็ได้รับข้อความมาทางเบอร์โทรศัพท์นะคะว่าเราจะได้เงินคืนจากการทำวีซ่าเพราะว่าเหมือนมันมีแบบค่าส่วนเกินอยู่ แต่ว่าเราอะต้องเสียค่าบริการมัดจำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เท่าไหร่เราจำไม่ได้แล้วนะคะว่าเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้เป็นเงินที่สูงมาก แล้วเขาก็ส่งลิงก์มาให้เราค่ะ ให้เรากดเข้าไปคือลิงก์อะเอาจริงๆนะหน้าตามันเหมือนกับลิงก์ทางรัฐบาลเลย คือแบบเหมือนทุกอย่างเลย ไม่ว่าเราจะคลิกอะไรกดอะไรนะคะ มันก็จะเหมือนหน้าตาของเว็บไซต์รัฐบาลที่เราสมัครวีซ่าไปเลย ทีนี้เราก็เลยเชื่อ คือตอนแรกเราก็เอะใจนะ เอ๊ะ จริงเหรอ แต่พอเราคลิกลิงก์เข้าไปอะค่ะ มันรู้สึกเหมือนจริงมากอะแล้วเขาก็ให้กรอกรายละเอียดนะคะ เป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ และก็หมายเลขบัตรเครดิตของเรา ไม่ใช่เครดิต บัตรเดบิตอะค่ะ บัตร บัตรธนาคารของเราอะค่ะ ก็ให้กรอกเลขบัตร กรอกวันหมดอายุ แล้วก็กรอกโค้ดข้างหลังบัตร คือเราทำไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะเอาจริงๆ คือเรา เราไม่รู้เรื่องอะเราเพิ่งมาแล้วเราก็แบบ เอ๊ะ จะได้เงินคืนหุ่นตาก็เลยวาวหูจะได้เงินคืนตั้งเยอะแน่ ก็เลยทำไปนะคะ พอผ่านไปไม่กี่วัน เราก็ได้รับการแจ้งเตือนว่า เงินเราอะถูกถอนออกไปจากบัญชี แบบเอาไปซื้อ Delivery อะค่ะ ซื้อ Take away ซื้อแบบอาหารตามสั่งอะค่ะ แล้วเราก็เราไม่ได้สั่งทำไมทำไมอยู่ๆเงินเราหายไป คือเงินเราอะไปถูกใช้ที่ลอนดอนนะคะ ในประเทศอังกฤษแต่เราอะอยู่สกอตแลนด์ทีนี้เราก็เอะใจว่าเฮ้ยเงินเรามันหายไปได้ไง เราก็เลยกลับมานึกว่าอ๋อ วันนั้นไงที่เรากรอกหมายเลขบัตรไป คือเออเราแบบ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะตอนนั้นนะคือเราจนมากนะคะ เราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นในธนาคารนะ มันก็คือเราเสียไปทั้งสิ้น สามสิบห้า ปอนด์ มันก็ไม่ได้เป็นเงินที่เยอะอะไรแต่มันเยอะมากสำหรับเราตอนนั้นนะคะ เพราะว่ามันคือแบบเงินทั้งอาทิตย์ของเราที่เราได้ใช้ ทีนี้เราก็เลยโทรหาธนาคารนะคะ เขาก็ให้ยืนยันว่าอ่ะแล้วเงินมันถูกใช้ที่ไหน ถูกใช้ไปเท่าไหร่ คือมันพยายามที่จะใช้บัตรเราอะซื้อของอะแต่ว่ามันขึ้นแบบถูกปฏิเสธ เพราะว่าเงินในบัญชีเราไม่พอ <laughs> สงสารสแกมเมอร์เหมือนกันเนาะแบบหลอกใครไม่หลอกมาหลอกคนจนอย่างเรานะคะ ทีนี้มันก็เอาไปได้ทั้งหมด สามสิบห้า ปอนด์ที่อยู่ในบัญชีของเรานะคะ นั่นคือเงินทั้งหมดที่อยู่ในบัญชีของเรา แต่ว่าเราก็ได้คืนจากธนาคารนะคะ ได้คืนมาหมดเลยนะคะ ก็โทรบอกธนาคารว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เขาก็เช็คนะคะว่าเออมันจริงหรือเปล่า เงินมันถูกใช้ที่ไหน ผ่านไป สามสี่ ปีนะคะ แล้วก็เพิ่งมาโดนล่าสุดนี้ก็คือ เราต้องการที่จะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย เราก็เลยเข้าไปเว็บไซต์หนึ่งนะคะ มันเป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถถามคำถามอะไรก็ได้ แล้วเขาก็จะตอบให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของกฎหมาย เราใช้บริการในด้านของกฎหมาย เราก็ถามไปว่าอ่า blah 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 โดยที่ครั้งแรกนะคะ คือเราต้องจ่าย ห้า ปอนด์ เพื่อเป็นการเปิดใช้บริการนะคะ แล้วก็จ่ายไปเราก็ได้คำตอบมานะคะ แต่ทีนี้คืออันเนี้ยเราก็จบแล้วนะบริการ ห้า ปอนด์ ก็คือเราถามไปเราก็ได้คำตอบมาเรียบร้อย เป็นการปรึกษาด้านกฎหมาย แล้วทีนี้ไม่กี่วันต่อมาค่ะ ประมาณ สาม สี่วัน สี่วันต่อมา มันมีการขึ้นแจ้งเตือนว่า มันมี เว็บไซต์เนี้ยพยายามที่จะดึงเงินออกจากบัญชีธนาคารเราทั้งหมด ห้าสิบ ปอนด์ แต่ว่าโชคดี เราได้บทเรียนจากคราวก่อนมาแล้วนะคะว่า คือธนาคารในประเทศสกอตแลนด์ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีบัญชีธนาคารใช่ไหม ในหนึ่งธนาคารของเราเนี่ยมันจะมีบัญชีหนึ่งที่เป็นสำหรับบัตร อีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์นะคะ บัญชีบัตรอะค่ะ มันก็จะแบบเราก็จะไว้ซื้อสินคงสินค้าซื้อของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่บัญชีออมทรัพย์เนี่ยมันจะไม่มีใครที่สามารถเอาเงินของเราเนี่ยออกไปจากบัญชีออมทรัพย์ได้เลย นอกจากเราโอนจากบัญชีออมทรัพย์เข้าไปอยู่ในบัญชีของบัตรเดบิตของเรานะคะ ทีนี้โดยปกติเนี่ยเราก็ได้บทเรียนจากครั้งแรกเลยที่เราโดน scam นะคะ เราก็จะเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ แล้วก็จะเหลือเงินแบบไว้ในบัตรเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปอนด์นะคะ ประมาณนี้เอาไว้ใช้จ่ายสัพเพเหระทั่วไป ทีนี้มันก็ขึ้นแจ้งเตือนมาว่าถูกปฏิเสธการจ่ายเงิน คือมันมันพยายามจะดึงเงินของเราออกไป ห้าสิบ ปอนด์ แล้วเราก็เฮ้ย เราก็ยกเลิกไปแล้วนี่ เราได้คำตอบมาแล้ว เราก็ไม่ได้ใช้บริการอะไรต่อไปแล้ว ทำไมถึงมาดึงเงินเรา เราก็เข้าไปเช็คในเว็บไซต์นั้นนะคะ ทีนี้มันขึ้นว่า เราได้ยกเลิกบริการเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นวันนั้น สมมุติว่าเราใช้บริการวันแรกวันที่ สิบ ทีนี้วันที่ สิบสี่ มันพยายามจะดึงเงินออกจากเราไป ห้าสิบ ปอนด์ใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ มันก็ขึ้นว่า คุณได้ยกเลิกการเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ลงวันที่ณวันที่ สิบสี่ แล้วก็โอเค แต่ว่ามันเอาเงินเราไปไม่ได้เพราะว่าเงินเราไม่พอในบัญชีนะคะ ทีนี้อีก สี่ วันต่อมาคือวันที่ สิบแปด ก็มีการพยายามที่จะดึงเงินจากบัญชีเราไปอีก ห้าสิบ ปอนด์นะคะ แล้วพอเราเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ เอ้า ก็ในเมื่อมันบอกว่าเรายกเลิกไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ที่จริงอะยกเลิกไปตั้งแต่วันที่ สิบ แล้ว แล้วมันก็ขึ้นมาว่าอ่ะยกเลิกเรียบร้อยวันที่ สิบสี่ เดี๋ยวจะมีอีเมลเข้าไปยืนยันว่ายกเลิกเรียบร้อยแล้ว พอวันที่ สิบแปด มันก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะว่า บัญชีของคุณได้ถูกยกเลิกแล้ว ลงวันที่ณวันที่ สิบแปด ที่เรายกเลิก แต่เราไม่ได้ไปยกเลิกอะไรเลย ในทุกๆ สี่ วันนะคะ มันก็จะแบบเป็นแบบแบบแบบนี้มาโดยตลอด คือทุก สี่ วัน มันจะมีการดึงเงินออกจากบัญชีเรา ห้าสิบ ปอนด์ ไม่ได้แอมเราหรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บเงินในบัญชีบัตรเดบิตของเรานะคะ มันก็พยายามอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆ สี่ วัน แล้วพอเข้าไปเช็คในเว็บ มันก็จะขึ้นว่าคุณยกเลิกสำเร็จแล้ว ลงวันที่เป็นวันนั้น ทั้งๆที่มันถูกยกเลิกตั้งแต่วันที่ สิบ แล้วอะ มันก็ทำพยายามทำมาเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยโทรหาธนาคาร และธนาคารก็บอกว่า เอ่อ เป็น เป็นเว็บไซต์ไหนอะไรยังไงนะคะ จ่ายวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เล่าให้ธนาคารฟังนะคะ และเราก็ได้เงินคืน ไอ้วันแรกที่เราเสียไปอะค่ะ วันที่ วันที่ สิบอะ ที่เราเสียไป ห้า ปอนด์ เราก็ได้คืน แล้วบัญชีและธนาคารนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำการระงับการ การถูกดึงเงิน เขาเรียกว่าอะไรอะระงับการจ่ายเงินให้กับบริษัทนี้ แต่แบบมันก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้น เพราะว่าหลังจากที่เราโทรหาธนาคารและธนาคารบอกว่าจัดการเรียบร้อยแล้ว ในทุกๆสี่วันอะมันก็ยังเป็นแบบนี้มาโดยตลอด ก็คือมันจะขึ้นแจ้งเตือนว่า บัตรของคุณถูกปฏิเสธ คือการจ่ายเงินของคุณถูกปฏิเสธ มันก็ไม่หายสักที แต่เรามาสังเกตเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไม่มีการมาเรียกเก็บเงินอีกแล้ว สงสัยว่ามันคงจะแบบล้มเลิกความตั้งใจไปแล้วมั้งคะว่าจะดึงเงินจากเยนี่คงไม่สำเร็จง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องของ scammer ที่เราเจอเนาะ คือ scammer ที่เนี่ยส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยโทร แต่จะเป็นการส่งข้อความค่ะ ส่งข้อความว่าคุณมีวัสดุพัสดุมาส่งแล้วต้องชำระนู่นนี่นั่น ก็คล้ายๆกับของไทยเลย และเราก็เล่าแบบเรื่อง scammer ให้เพื่อนฟังเนาะ เราคุยกับเพื่อนนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนก็บอกว่าเออ เจอมาเหมือนกันเลยเนี่ยแบบล่าสุดเลยเนี่ย คือเพื่อนอะเล่าให้ฟังว่า เขาได้รับมัทฉะ มาฟรีๆแบบส่งมาเป็นชื่อเขาแล้วก็แบบส่งมาที่บ้านเลยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็งงว่าเออเขาไม่เคยสั่ง แล้วทำไมถึงมีไอ้สินค้าเนี้ยมาส่งให้เขา เขาก็ไม่กล้ากิน แล้วเขาก็เลยติดต่อบริษัท กลับไปนะคะว่าเออทำไมถึงส่ง มัทฉะมาให้ไม่ได้สั่ง ทีนี้ทางบริษัทนั้นเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นญาติหรือว่าเพื่อนสั่งให้หรือเปล่าคะ เพราะว่ามันได้มาฟรีนะคะมัทฉะตัวนี้ และที่จริงแล้วอะต้นเหตุอะมันเกิดขึ้นมาจากเรา <laughs> เราเนี่ยแหละค่ะ คือด้วยความที่เพื่อนอะระแวงว่าจะเป็นมิจฉาชีพ แต่ที่จริงอะคือเราเลยต้นเหตุคือเราไปสมัครคอร์สลดน้ำหนักในประเทศไทย แต่ทีเนี้ยเราแล้วเราก็ได้รับมัทฉะฟรี แต่ว่าเขาไม่สามารถส่งมาต่างประเทศได้ เราก็เลยส่งไปที่บ้านเพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนกินไปเลยนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยลืมลืมบอกเพื่อน เพื่อนก็เลยคิดว่าเป็น scammer ก็เลยไม่กล้ากินนะคะ แล้วก็เราอะไปบอกเพื่อนทีหลัง หลังจากที่เพื่อนอะได้รับมัทฉะแล้ว เราก็บอกว่าเราอะเป็นคนสั่งเอง แล้วมันก็ฟรี แล้วเราก็ส่งไปให้ที่บ้าน เพราะว่าส่งมาที่นี่ไม่ได้ เออ ด้วยความที่แบบ มิจฉาชีพมันระบาดหนักมาก แล้วก็ มีวิธีกงวิธีการอะไรแบบ แปลกใหม่มากมายเนาะเพื่อให้จะได้เงินคนอื่นเขาอะนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ การระวังมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ว่า นั่นแหละ <laughs> เราก็ตลกดีนะคะ เพราะว่าคือเพื่อนเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันล้ำเนาะมีการส่งสินค้ามาให้ก่อนแล้วค่อยมาเรียกเก็บเงินทีหลังหรือเปล่านะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะเราเนี่ยแหละตัวปัญหาสั่งไปแล้วลืมบอกเพื่อนนะคะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วค่ะมาเล่าเรื่อง scammer ที่เราเจอมานะคะ แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าในต่างประเทศอะ มันค่อนข้าง advance มากในเรื่องของแบบให้คลิกเว็บไซต์หรืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศไทยก็ตามนะคะ การที่จะแบบโอนเงินหรือว่าจ่ายนู่นจ่ายนี่ หรือว่าใช้บริการนู่นบริการนี่หรือว่าช่วยเหลือใครก็ตามก็ขอให้ระมัดระวังแล้วก็ นั่นแหละค่ะ ระวังมิจฉาชีพไว้ดีๆ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่มารับฟังนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย